ครับนี่คุณหนูใช่ไหม
ค่ะ
มาเจอกบกันหน่อย
กบ เดี๋ยวก่อนกบอบโอ่งเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่แต่กบเขาจะทำอะไรไปดูกันครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม เออ
นี่ฮะลงทุนมากเลยครับ สวมชุดแมสคอตเป็นแม่กบเพื่อขายตุ๊กตาลูกกบฮะคุณผู้ชม
น่ารักอ่ะ
นี่ โดดเด่นไม่ซ้ำใครจริงๆฮะส่วนแม่กบตัวนี้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตฮะ
อืม
ใครผ่านมาเจอมาพบอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมอุดหนุนแม่กบหน่อยนะฮะเพราะว่าโอ้โหกว่าจะนำลูกกบออกมาเลี้ยงแต่ละตัวลงทุนขนาดนี้ร้อนก็ร้อนนะข้างในเนี่ย นะอีกอีกก้าวเดียวคงหายใจไม่ออกแล้วนะเนี่ย
เออ อืมอืม
เป็นไอเดียแบบเก๋ๆเนาะแล้วก็สร้างความแตกต่างนะครับสวมชุดแมสคอตแบบนี้นะเป็นการทำการตลาดได้ดีเลยนะฮะสีเขียวๆเด่นมากครับมาขายตุ๊กตาลูกกบ
ค่ะ เออ อืม เนี่ย เนี่ยบางคนบอกหุยแม่กบอ่ะ มาขายลูกตัวเองได้ยังไงอ่ะ ทำไมแม่กบใจร้ายขายลูกตัวเองได้ลงคอเนี่ย แต่แม่ก็ลงทุนใส่ชุดใหญ่เลย